MPV เข้าใหม่รถครอบครัวไซส์มินินะคะ7ที่นั่งด้วย t o y ยต้าเซียนต1.5 v ปี2018ค่ะคันนี้ตัวท็อปด้วยนะดูรายละเอียดตัวรถเลยนะรถสวยรถเดิมค่ะรถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะคะซิกเนเจอร์คันนี้เลยเป็นตูสไลด์สฝั่งนะคะและเบาะพับได้ใช้งานเอเนกประสงค์ได้ค่อนข้างดีเลยรุ่นท็อปหายากคันนี้ราคาดีราคาสวยหายจากป้ายแดงไปเป็นครึ่งเลยนะและนี่ ตัวรถกว้างมากสวยมากใครสนใจนะคะรอชมรายละเอียดคลิปเต็มเลยมีโปรโมชั่นมาแจกด้วยค่ะ สวัสดีคะ่ะสวัสดีพีพีเอทุกท่านนะคะกลับมาเจอกับน้องกิ่งอีกเช่นเคยค่ะวันนี้เราอยู่ที่สำนักงานใหญ่ซอยเสรีไทย68แยก1เขตบินบุรีกรุงเทพเป็นสำนักงานใหญ่ของเพชรยนต์ของเรานั่นเองนะคะและแน่นอนว่าวันนี้น้องกิ่งมีรถเข้าใหม่มารีวิวให้ชมกันอีกแล้วนะคะเป็นรถ MPV size mini แวนค่ะแต่ได้เป็นรถ7ที่นั่งเลทผ่อนเพียงหลักพันแต่จะเท่าไหร่รอชมเลยนะคะ ใครที่ชื่นชอบหรือมองหารถครอบครัวอยู่นะคะอยากผ่ับสบายๆนะเลนราคา4ี่ห้าแสน ติดตามไว้เลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กันด้วยนะคะเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถส,ยสวยๆของทางเพชรยนต์ของเรานะคะและแน่นอนว่าใครที่ชื่นชอบหรือว่าถูกใจหาสเปคนี้อยู่นะคะสามารถโทรติดต่อเข้ามาสอบถามก่อนได้เลยนะคะเบอร์โทรด้านล่างนี้นะคะหรือจะติดต่อมาช่องทางตามที่เราแจ้งไว้ก็ได้เรามีทีมงานแอดมินคอยให้บริการอยู่นะคะอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาน้องกิ่งขอแนะนำเลยนะคะันนี้รุ่นตัวท็อปด้วยนะคะ To โยตา a าเซียนต้า 1.5V 5รถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะคะน่าใช้งานมากๆสำหรับรถ MPV รุ่นนี้และที่สำคัญเป็นรุ่นท็อปด้วยเข้ามานานๆทีนะคะและสเปคนี้มีคันเดียวตัวรถเป็นสีขาวด้วยมาดูรายละเอียดตัวรถ้าน,นาใกล้ๆนะคะด้วยความที่รุ่นนี้เป็นตัวท็อปใช่ไหมและมาดูไฟหน้า คมไฟสวยๆเลยนะคะมีไฟ LED นะพร้อมกับไฟโปรเจคเตอร์เลนคู่เลยนะคะและก็ไฟเลี้ยวเนี่ยจะอยู่ด้านข้างเนอะอยู่ด้านในเลยนะคะคมไฟสวยๆเลยไฟตัดหมอบมีให้พร้อมใช้งานเลยนะคะและตัวหน้านะคะคมเมี่ยมเส้นเงาๆสวยๆ ตัดด้วยโลโก้ของ t o โยต้าตรงกลางสเปคเดิมเลยรถไม่เคยเปลี่ยนโฉมไม่เคยแปลงหน้านะคะป้ายทะเบียนจําไว้เลยนะคะแคปหน้าจอทักหา,าแอดมินเราได้เลยนะแล้วมาดูด้านข้างของตัวรถนะคะอันนี้เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เรายังไม่ได้ปรับสภาพก็จะมีการใช้งานริ้วรอยนิดนิดหน,น่อยๆแต่รถของเราเราปรับสภาพให้นะคะเรามาเน้นเรื่องโครงสร้างนี่เลยด้านข้างของตัวรถนะแก้มชิดกันแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับเซียนต้าคันนี้นะปี2018ด้วยและด้วยด้วยความที่เป็นตัวท็อปล้อแม็กเขาได้เป็นแบบขอบสิบและลายแม็กสวยด้วยนะคะลายแม็กสวยด้วยเป็นแบบทูโทนแบบนี้ตัวยางนะคะยางเนี่ยถ้าเสื่อมสภาพเราเปลี่ยนให้เลยไม่ต้องกังวลอย่างที่แจ้งไปรถเพชรยนถ้าออกจากเราไปรถพร้อมใช้งานและดูนะโช๊คนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมหรือว่าคาบน้ำมันไหลยเยิ้มนะคะสปริงแน่นๆแบบนี้เลยโครงสร้างทุกอย่างคงเดิมหมดเลยและกระจกมองข้างเป็นแบบระบบพับออโต้ปรับไฟฟ้าไฟเลี้ยวด้านข้างให้แบบนี้สี่เดียวกับตัวรถเลยนะคะและตัวรถนะนี่ประตูสวยงาม,มากและตัวท็อปนะมีซิกเนเจอร์ให้ดูด้วยนะคะเดี๋ยวไล่ไปให้ดูเป็นจุด,จด นะกระจกบานแท้นะคะนี่ตโตโยต้าอยู่ครบเลยนะคะนี่ไม่แน่ใจเห็นไหมนะอ่ะเรามาดูต่อที่โครงสร้างของตัวรถ การันตีโครงสร้างนะคะของเราเป็นรถเกตเอต่อให้จะเป็นรถบ้านเราก็มีการคัดเกตมาเรามีการตรวจเช็คมามากมายหลายขั้นตอนเลยนะคะจากฝ่าย QC จากช่างจากจัดซื้อของเรานะคะแน่นอนว่าเรารับซื้อรถเข้ามารถต้องผ่านการตรวจสอบมาเรียบร้อยนี่นะด้านข้างของตัวรถนะคะแผ่นสติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะแม้แต่กระทั่งแผ่นเพจ ติดอยู่แน่ๆนนะไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีเอาไปทําสีแน่นอนนะคะเพราะว่าสติกเกอร์ไม่มีรอยแกะถอดใดๆนะคะอันนี้ถือว่าเป็นการการันตีอีกหนึ่งอย่างมาถึงไฮไลท์กันเลยนะคะนี่ตัวท็อปได้ประตูสไลด์สองข้างเลยซ้ายขวานะคะแบบนี้เลยนะและดูนะประตูสไลด์ไม่มีตกร่องไม่มีตกขอบค่ะ สวยๆงามๆแบบนี้แผ่นสติกเกอร์อยู่ครบหมดมีระบบล็อกเด็กให้ในตัวนะคะรอยเม็ดอาร์ครอยหัวน็อตทุกอย่างนะคะไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนี่ไล่กันมาดูแผ่นสติกเกอร์ติดกับตัวรถยังอยู่ครบนะคะนี่แบบนี้อันนี้มาจากโรงงานเลยนะเนี่ยทุกจุดเลยนะคะแผ่นสติกเกอร์ทุกจุดอยู่ครบนะแม้แต่กระทั่งรางประตูสไลด์นะคะดิไม่มีสนิมไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ รอยซีนทุกอย่างนะถ้าเป็นรถเดิมเราจิกเข้าไปมันต้องยุบลงตามมือนี่<ม>เห็นไหมเห็นรอยจิกไหมนะคะนี่เลยฮะอ่ะมาดูต่อนะคะถ้าพูดถึงรถครอบครัวก,ก็ต้องยกให้เลยสำหรับเซียนต้ารุ่นนี้นะคะ1.5 V ปี2018 คันนี้ราคาป้ายแดงนะคะป้ายแดงก่อนนะราคาเปิดขาย8 6 5 0 0 0บาทแต่วันนี้เพทรยนของเรานะคะซื้อเข้ามาให้ตั้งขายในราคา4,99,000เเท่านั้นเองนะคะและเลทผ่อนเพียง 00 0 0นต้นๆเท่านั้นนะคะลูกค้าประวัติดีแน่นอนว่าฟรีดาวยอดจัดได้ล้นๆเลยนะคะไม่ต้องห่วงนะดอกเบียพิเศษมีให้เช่นเคยนะคะเริ่มต้น2 7 9เท่านั้นยังไม่พอนะคะเรายังมีแคมเปญพิเศษให้ด้วยนะคะสำหรับตัวลูกค้าประวัติดีนะคะดอกเบีย2 7 9จไม่พอเอาไปเลยค่ะ2,59%ยังมีเด้งที่2ถึงเด้งที่3นะคะมีลดให้อีก0ด 1.0%จบดอกเบีย้ยที่2.49%โ,โหประวัติศาสตร์มากๆเลยสำหรับเพรยนต์ของเราไฟมาให้ลูกค้าประวัติดีของเราเองนะคะอ่าเรามาต่อที่ท้ายของเซยนต้าคันนี้กันบ้างนะคะเสาอากาศนะคะเสาอากาศจะอยู่ด้านบนอันนี้ก็คือจะเป็นสเปคเดิมโรงงานเลยนะ,ะตัวนี้ก็จะมีระบบไร้ฝ้าให้ในตัวนะคะฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้การปัดน้ำฝนด้านท้ายนะกระจกบานแท้บานเดิมค่ะ t o y ยต a เช็คได้เลยนะคะอยู่ทุกจุดทุกมุมนะคะกระจกบานแท้บานเดิมเลยและตัวไฟท้ายของรุ่นนี้นะคะตัวท็อปเขาจะเป็นไฟท้ายสามเหลี่ยมสวยๆแบบนี้เลยนะใครได้คันนี้ไปบอกเลยนะว่าคุ้มมากๆเดี่ยอักษรสัญลักษณ์ทุกอย่างอยู่ครกไฟทับทิมนะคะ3จุดตรงสเปคเลย ะะตัว V นะตัว V ขนาดเครื่องยนต์1น0 0นะคะจะบอกว่ารุ่นนี้นะคนถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะแต่ว่าตอนนี้เพชรย่องของเราเอาเข้ามาให้แล้วนะคะนี่มีกล้องมองหลังมาให้ด้วยเชื่อมต่อกับจอด้านในนะคะเดี๋ยวรา,ายละเอียดภายในตัวรถน้องกิ่งจะพาชมอีกทีหนึ่งขออนุญาตพาดูตัวท้ายก่อนนะคะแน่นอนว่ารถเดิมนะคะโครงสร้างทุกจุดก็ต้องเดิมเช่นเดียวกันนะคะนี่เสาโชค ช็กแน่นๆสปริงเด้งๆแบบนี้เลยนะคะอันนี้ก็คือแน่นหนาพร้อมใช้งานใช้ได้อีกยาวๆเนาะรอยเม็ดอาร์คสวยงามชัดเจนนะคะเช็คได้เลยนะไล่กันไปให้ดูเป็นจุดๆเลยนะคะนี่หัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับเลยนะนะทุกจุดทุกซองนะคะรอยแต้มสีรอย QC อยู่ครบนะคะรอยเม็ดอาร์คทุกจุดเรียงกันกลมสวยแบบนี้เลยนะราคา499 0 0 0บาทเท่านั้นเองนะคะ นอกนั้นยังไม่พอนะคะรถที่เรานำเข้ามาเนี่ยเป็นรถเกตด A เกตด A นะที่นี้ที่ไหนก็พูดได้แต่ของเราเนี่ยสามารถตรวจเช็คประวัติที่มาที่ไปได้หมดเลยมาดูต่อที่ท้ายของคันนี้นะคะเซนต้าเห็นเป็นไซส์ MPV ขนาดเล็กแต่เชื่อไหมคะว่าคันนี้สามารถใช้งานอนเนกประสงค์ได้ค่อนข้างที่จะมากมายหลายอย่างหนึ่งเลยนะคะพื้นที่ในการวางของตรงนี้นะอันนี้เบาะน้องกิ่งพับไว้อยู่นะ จะไม่ใช้เบาะตัวเดียวนะเป็นเบาะตัวคู่นะคะแต่ว่าถ้าใครเนี่ยสมาชิกในครอบครัวเยอะใช่ไหมคะต้องการใช้พื้นที่ทั้งหมดเลย7ที่นั่งเบาะเราสามารถพับขึ้นมาได้นะคะแต่ถ้าใครอยากได้พื้นที่ในการวางของมาดูเปรียบเทียบฝั่งนี้นะคะเนี่ยเบาะเราพับไปอยู่มีพื้นที่วางของให้ค่อนข้างเยอะเบาะตัวนี้ก็สามารถพับลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะมาต่อกันเลยค่ะ ใครสนใจนะคะอย่าลืมนะโทรติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยนะคะ mm hmm. เบอร์โทรเราโชว์ไว้ให้เรียบร้อยมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะคะฝั่งนี้ก็รถสีแท้สีเดิมเลยนะคะสีแท้สีเดิมเลยนะตัวรถเป็นสีขาวนะคะตามสเปคเลยนะกระจกโตโยต้ครบเซตนะคะนี่โลโก้เช็คได้เลยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะคะติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นฟิล์มลามินานะคะนี่ไฟฟ้าสข้างนะ ไฟฟ้า2ข้างรุ่นท็อปหายากนะคะราคา499,000บาทและพื้นที่ให้มาค่อนข้างกว้างเลยนี่เหมาะสำหรับรถที่ใช้งานในครอบครัวจริงๆนะคะ เวลานั่งเราจะไม่รู้สึกอึดอัดเลยและตัวเบาะเราสามารถเลื่อนได้แล้วก็พับได้นะคะเอนหลังได้รุ่นนี้สามารถเอนหลังได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวเทียบเทียบกับรุ่นรุ่นอื่นๆนะคะและเนี่ยมีจอกลางให้ด้วยนะคะจอกลางจะเชื่อมต่อกับจอด้านหน้านะคะสามารถเสียบสาย USB ได้เลยนะคะมีสาย USB ให้เราเลือกเล่นและมีแอร พดานให้เราด้วยนะคะสีช่องแบบนี้สามารถปรับระดับความเย็นได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าข้างหลังจะร้อนนะตัวท็อปเนี่ยเขาจะมีแอร์ด้านหน้าและแอร์ตรงกลางให้นะคะส่งความเย็นไปจนถึงด้านหลังแน่นอนนะและที่สำคัญนะตัวเบาะเขาได้เป็นเบาะหนังด้วยนะทุกคนนะเบาะหนังตรงกลางจะเป็นสีส้มนะคะเบาะหนังสีดำนะอันนี้เป็นหนังแท้นะคะไม่ใช่หนัง PU นะ มาดูต่อที่ฟังก์ชันด้านหน้าของตัวรถกันบ้างนะคะและนี่เลยนะรุ่นเซียนต้า 1.5V ที่เขาให้มาเขาจะได้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะและมาพร้อมกับระบบสตาร์ทแบบปุ่มอันจินสตาร์ทแบบนี้เลยกุญแจเขาให้มาเป็นแบบนี้นะคะเป็นสมาร์ทคีย์เลสถ้าเป็นรุ่นตัวท็อปเนี่ยจะมีปุ่มตรงกลางตรงนี้นะคะเราสามารถเปิดปิดตัว ประตูได้จากกุญแจนะคะพูดผิดพูดถูกแล้วตอนนี้นะคะสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนิดนึงพวงมาลัยมาติดฟังก์ชันนะคะและมีแอร์แบกมาให้ด้วยนะคะที่พวงมาลัยเนาะและก็แอร์เนี่ยจะเป็นระบบดิจิตอลนะคะนี่ออโต้แบบนี้เลยนะปรับระดับความเย็นได้และตัว,ดวลดแอร์ให้ก่อน นี่เราก็สามารถเลือกเล่นได้เลยนะคะใครชอบความเย็นมากน้อยแค่ไหนก็สามารถปรับเลื่อนได้ตัวจอก็จะเป็นจอแท้ Toyota เลยเป็นระบบสัมผัสนะคะเราสามารถเชื่อมต่อนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากพวงมาลัยเลยระบบ เกียก็เป็นออโต้ใช้ง่ายขับง่ายนะคะรถเล็กกระทัดรัดนะไม่ต้องกลัวเลยว่ารถจะยาวเกินไปไหมจะใหญ่เกินไปไหมนะคะในเรื่องของการใช้งานขนาดน้องกิ่งนะไม่ได้เป็นผู้หญิงตัวใหญ่ตัวสูงนะคะก็สามารถใช้ได้ขับได้คล่องตัวด้วยนะคะแถมได้เป็นตัวตัวท็อปด้วยราคาดีด้วยนะคะนี่และตัวกระจกอ่าตัวประตูประตูเราสามารถปิดได้นี่เปิดปิดได้เลยนะคะ จะกดจากตรงนี้ก็ได้กดจากประตูด้านนอกก็ได้หรือจะกดจากรีโมทก็ได้สามารถเชื่อมต่อได้หมดเลยนะคะ3ฟังก์ชันนะอ๋ะอลืมแจ้งไปเลขไมค์คันนี้นะคะรถบ้านพร้อมใช้งานปี2018เลขไมค์ห3 7 0 0 0ม่เฉลี่ยการใช้งานแล้วนะตกปีลับประมาณ21,000กิโลเท่านั้นเกณฑ์ปกติที่รถควรจะใช้งานต่อป,ปีอยู่ประมาณ2 5 0 0 0กิโล แต่คันนี้ยังถือว่าอยู่ในเรทที่ใช้งานพอเหมาะพอควรละกันนะคะเครื่องขนาดเครื่องยนต์1,500งัน้้นะเดี๋ยวน้องกิ่งพาไปชมห้องเครื่องของคันนี้กันนิดนึงนะคะอยากจะพาชมนะคะว่ารถคันนี้มันดีมันสวยมันน่าใช้งานยังไงบอกเลยนะว่าใครได้คันนี้ไปนะว่าคุ้มสุดๆเลยคุ้ม2เด้ง3มเด้ง1เลยในราคาที่ห่างหายจาก 869เหลือ449นะคะแถมยังได้เรทดอกเบีย้ยพิเศษอีกด้วยนะคะอยู่ที่2.49นะคะ2.79เราไม่พอไงเราไปไฟมาให้ให้เหลืออยู่แค่2.49นะและตัวนี้นะคะเซียนต้าขนาดเครื่องยนต์นะยนต์เครื่องยนต์ของเขาจะเป็นบล็อกเดียวกับ v ีออสนะคะแน่นอนว่าคนที่เป็นสาวกของตระกูลโตโยต้ Toyota อยู่แล้วจะรู้ว่าเครื่องบล็อกนี้ใช้ดีมากๆ เป็นขนาดเครื่องยนต์1,500 c นซีซีนะคะ108แรงม้านะเครื่องยนต์ดูโอ v ีวีบล็อกแท้บล็อกเดิมรถไม่เคยเปลี่ยนบล็อกไม่เคยยกเครื่องและดูรายละเอียดภายในห้องเครื่องนะคะไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อหรือว่าข้ามน้ํามันไหลเยิมรั่วซึมนะหัวน็อตทุกจุดนะคะแน่นหนาแนบชิดกันแบบนี้ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะไม่มีรอยแกะรอยถอดดูตามซอกตามซอยได้เลยนะคะตามซอยไปแล้วล่าสุดนะคะ รอยเม็ดอาร์ตนะสวยงามชัดเจนเลยคานแท้คานเดิมค่ะถ้าพูดถึงเรื่องการประหยัดนะคันนี้ก็ค่อนข้างที่จะประหยัดนะคะจากการวิเคราะห์นะคะประเมินออกมาเซนต้าคันนี้ขนาดเครื่องยนต์1,500นะคะอัตราการสิ้นเปืองอยู่ประมาณ14-15กิโลต่อลิตรก็ขึ้นอยู่กับอัตราการเล่งของแต่ละบ้านนะคะแต่ละคนขับนะนี่แผ่นกันความร้อยสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมใช้งานเลยคันนี้ใครที่สนใจโทรติดต่อมาได้นะคะทุกตัวอักษรตัวค้าตัวปัม๊มตัวปะทุกอย่างอยู่ครบหมดเลยนะอ่ะย้ํานะคะยังพูดคาเดิมใครได้คันนี้ไปคุ้มมากๆ t o โตโยต้าเซียนต้า1.5ตัว V ีปี2018 ย้ำราคาทีค่ะคันนี้นะคะอยู่ที่499,000บาทเท่านั้นรถบ้านมือเดียวพร้อมใช้งานเราปรับสภาพให้ใหม่เปลี่ยนของเหลวให้พร้อมวันส่งมอบรถไม่ต้องไปแมทนทันอะไรเพิ่มน้องกิ่งดูแลให้อย่าลืมนะคะโทรเข้ามาติดต่อสอบถามเบอร์โทรด้านล่างนี้แจ้งแอดมินว่าดูรีวิวของน้องกิ่งมาน้องกิ่งดูแลให้ตั้งแต่รับลูกค้านะคะดูแลจนเรื่องถึงการดูแลรถเลือกรถ การจัดไฟแนนซ์การส่งมอบรถน้องกิ่งดูแลเองนะคะอย่าลืมนะโทรติดต่อหาน้องกิ่งนะคะก็ขอฝากไว้ด้วยสำหรับ Toyota s e ซ t ย a ตัวท็อปคันนี้นะคะคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ share, กดสมัคไครด้วยและวพบกันใหม่คลิปหนะะ้าค่ะสวัสดีค่ะ